ไม่เหลืออะไรเลย สงสัยคันนั้นมันมันขโมยวิทยุไปด้วยอ่ะ สงสัยคันนี้เอาไปไม่ได้ แต่ก็พังหมดเลย
อันนี้ใคร เดี๋ยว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 เขาก็มากันหรอก
เออไม่มาไม่มาแล้ว
ป๋ามานี่
ไม่มาแล้ว
น้ำน้ำน้ำอะเออน้ำจะแพ็คเนี่ยเดี๋ยวไปดูน้ำ
เป็นไงมั่ง เข้ามาให้กำลังใจ โอ้รถใครตรงนั้นหมดเลย รื้อหมดเลย ไม่เหลือเลย นี่รถเจ้าหน้าที่แน่เลยเนี่ยนะ
นี่ไม่ใช่รถตำรวจจริงๆเนี่ย
รถเจ้าหน้าที่
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วอ่ะ
ไม่หมดเลยเหรอเฮ้ย
เอานี่ก็วิทยุหายเหมือนกัน
หายหมดวิทยุหายหมด
ของหายหมดเลย
ของหายหมด
อ๋อนี่รถหลวงนี่
รถหลวงหมดแหละ รถหลวงไม่หลวงก็พังพี่
เออจอดตรงเนี้ย
หลวงไม่หลวงพังหมดอะพี่เอ้ย
โอ้นี่กระจกทุบแตกหมดเลยหน้าปัด วิทยุก็ขโมยไปแล้ว
วิทยุหายหมดน่ะทุกคันน่ะ
อืม
นี่ไปแล้ววิทยุ
นี่ขโมยวิทยุไปแล้ว
โอ้โหทุกคันเลยอ่ะ
ขโมยวิทยุติดรถไปหมดเลย